สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแป๊ะซะปลาทับทิมค่ะพี่น้อง แป๊ะซะนี้หนูก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเนาะค่ะ แต่หนูสิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรเด็ดของหนูค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มแป๊ะซะค่ะ ส่วนผสมก็จะมีถั่วลิสงคั่วค่ะพี่น้อง ปกติเขาจะใส่ถั่วตัดเนาะค่ะ แต่หนูบ่มีค่ะ ก็เลยใส่ถั่วลิสงค่ะ มะนาวค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมน้ำอังจาดที่เราผสมแบบน้ำส้ม เกลือ แล้วก็น้ำตาลไว้เนาะค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่น้อง พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนูสวนจินดาเนาะค่ะ ส่วนเขียวๆ นี่คือพริกชี้ฟ้า แล้วก็กระเทียมค่ะพี่น้อง เหตุผลที่หนูเอาพริกชี้ฟ้าเยอะกว่าพริกขี้หนูจินดาสีแดงค่ะพี่น้อง เพราะว่าประมาณแบบแป๊ะซะหนูเนี่ยจะบ่เน้นเผ็ดค่ะพี่น้อง ให้มีความเผ็ดพอปะแล่มปะแล่ม แต่ว่าให้จะมีความแซ่บแบบแซ่บของน้ำจิ้มเนาะค่ะ แต่จะบ่เน้นเผ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวหนูสิพามาตำน้ำจิ้มค่ะพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใด สูตรเด็ดของหนูมันเด็ดแท้บ่ค่ะพี่น้อง ก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะพี่น้อง ทั้งแฟนเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มาเบิ่งน้ำจิ้มสูตรเด็ดหนูค่ะ เอาละจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นหนูก็จะโขลกนี่ค่ะ โขลกพริกที่หนูเตรียมไว้เนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดมีเครื่องปั่นเนาะค่ะ พี่น้องก็สามารถปั่นเอาเลยก็ได้เนาะค่ะ แต่สำหรับหนูน่ะมีอยู่ค่ะพี่น้องเครื่องปั่น แต่ว่าหนูว่าอยากโขลกให้มันกลิ่นหอมระเหยมันออกค่ะพี่น้อง มันค่อยสิแซ่บ มันค่อยสิมีกลิ่นหอมเนาะค่ะ อันนี้ก็มักไผมักมันเด้อจ้ะ บ่จำเป็นว่าต้องโขลกคือหนูเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ากว่าสิแหลกนี่ โอ้ย เมื่อยแฮงค่ะ กว่าจะละเอียดเนี่ยค่ะพี่น้อง ต้องใช้เวลาโดนเติบอยู่ค่ะเนาะค่ะ กับผู้ใดเอาง่ายๆ ผู้ใดมีเครื่องปั่นปั่นเลยค่ะ จะได้สะดวกสบายเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปั่นจนตำเฮ็ดกับข้าวข้างขวาหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูถนัดขวาค่ะพี่น้อง เชื่อบ่ว่าหน้าอกเนี่ยบ่เท่ากันเด้ <laughs> หรือหนูคิดไปเองวะค่ะพี่น้อง แขนข้างซ้ายนี่สิใหญ่กว่าข้างขวาค่ะ โอ้ แขนข้างขวานี่สิใหญ่กว่าข้างซ้าย <laughs> เพราะว่าใช้งานแต่ข้างขวาหลายค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตตำไปเรื่อยๆ ให้มันละเอียด เดี๋ยวหนูสิพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้า เอาละค่ะพี่น้อง พอตำเริ่มแหลกเนาะค่ะ นี่ค่ะ หนูจะให้ละเอียดประมาณนี้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ หนูก็จะใส่ถั่วลิสงลงไป ใส่ลงไปโขลกเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนถั่วลิสงนี่พี่น้องอยากได้เป็นเม็ดๆ อยู่ บ่เอาหยาบแฮงก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะพี่น้อง บ่เอาละเอียดแฮงเนาะค่ะ เอาพอมีเคี้ยวกรุบๆ ก็แล้วแต่ค่ะพี่น้อง แต่หนูนี่จะเอาละเอียดแหน่หน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ หอมหวนๆ ถ้าได้ยินเสียงหายใจเสียงเซางับๆ ก็อย่าว่ากันนะคะพี่น้อง เสียงตำค่ะ นี่ค่ะ ตำไปเรื่อยๆ ค่ะ ข้อดีของการตำคือมันจะได้กลิ่นหอมระเหยค่ะ ของพริกแล้วก็ของถั่วนะคะพี่น้อง เครื่องบดมีค่ะ เครื่องปั่นมีเบิด แต่ว่าหนูสะดวกแบบนี้เนาะค่ะ ตำให้มันมีความแซ่บ การเฮ็ดอาหารเฮาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตำให้แหลกกันค่ะ เอาละค่ะ พอตำถั่วเริ่มละเอียดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูจะให้เบิ่ง หนูจะเอาพอส่ำนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาพอหยาบๆ นี่ค่ะ พอให้มีเคี้ยวกรุบๆ หน่อยๆ นึงค่ะพี่น้อง เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป นี่ค่ะ จะเน้นหวานๆ แหน่จักหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้เด้อค่ะ ใส่พริกขี้หนูลงไปได้อีกเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าพวกหนูบ่ค่อยกินเผ็ดค่ะ เป็นประเภทแป๊ะซะหรือพันเส้นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเผ็ดไปมันก็สิกินยากค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ น้ำไหล บักนาวนี่ใส่เพิ่มความหอมเด้อค่ะพี่น้อง ที่จริงพวกหนูจะใส่น้ำส้มเป็นหลักเด้อค่ะ น้ำส้มนี่จะใส่เป็นหลัก บักนาวนี่เอามาแค่ให้มีความหอมซื่อๆ ค่ะ ตามด้วยน้ำส้มนิดนึงค่ะ สายชูค่ะพี่น้อง ตามด้วยชูรสค่ะ เสียงหนูอาจสิค่อยเด้อค่ะพี่น้อง ปรับเอาเด้อค่ะ ปรับเสียงขึ้นเอา เพราะว่าเว้าแฮงบ่ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ใส่ไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำปลาดี หอมพี่น้อง หอมหวนๆ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ขอใส่น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง ขนาดนี้ก็ยังมีรสเผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาไปประมาณ 7 กระบวยนี่ค่ะ เพราะว่าเครื่องมันหลายนะคะ ก็กระเด็น เอาละค่ะ ทีนี้หนูก็จะปิดท้ายด้วยน้ำตาลทราย เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันจะหวานพออัวๆ นะคะ พี่น้อง มันจะบ่ได้หวานแบบหวานโดดเนาะค่ะ หนูก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอีก 2 ช้อน พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าของหนูมันจะออกหวานนำเด้อค่ะ แล้วก็เปรี้ยว ความเปรี้ยวพอแล้วค่ะพี่น้อง หวานมันเปรี้ยวเค็มค่ะ พี่น้องสิว่าใส่น้ำปลาปานนั้นมันสิบ่เค็มบ่ บ่เค็มค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องเอาไปกินกับผักนะคะ กับปลา กับผัก กับข้าวปุ้นจั่งซี้นะคะ เราก็ต้องเอารสจัดไว้ก่อนค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มแป๊ะซะสูตรหนูสไตล์หนูค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องผู้ใดมักก็เฮ็ดตามได้เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิมาจัดใส่ถาดให้เบิ่งจ้า แล้วละจ้าพี่น้อง แป๊ะซะปลาทับทิมค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนปลานี่หนูก็นึ่งให้เบิ่งพอขาวๆ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดอีหยังค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็หมักด้วยเกลือค่ะพี่น้อง ท้องก็ยัดด้วยตะไคร้เนาะค่ะ ส่วนที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งที่เด็ดที่สุดก็คือนี่ค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มถั่วลิสงค่ะพี่น้อง สูตรหนูสไตล์หนูเลยค่ะ พี่น้องมักเนาะค่ะ สามารถเฮ็ดกินได้ เฮ็ดขายได้ค่ะ ปรับเอาตามใจปากเจ้าของค่ะ ของหนูนี่จะหวาน เปรี้ยว แล้วก็เค็มนะคะ เค็มนี่เห็นหนูใส่ต้อง 5 ช้อน 6 ช้อนลงไปนะ 6 กระบวยอะ บ่เค็มเลยพี่น้อง เพราะว่าเราต้องมาพันเส้นเนาะค่ะ พันกับข้าวปุ้น พันกับปลาอีกค่ะ เมี่ยงอีกเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนผักค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีใบขึ้นฉ่ายค่ะพี่น้อง เฮาบ่มีผักชีจีนค่ะพี่น้อง ก็เอาใบขึ้นฉ่ายแทนเนาะค่ะ ผักสลัดค่ะพี่น้อง ผักกาดหอมเนาะค่ะ เฮาบ่มีก็เอาผักสลัดม่วง ผักสลัดเขียวนี่แหละค่ะพี่น้อง ส่วนมะเขือเทศนี่ค่ะ เอามาประดับตกแต่งค่ะ พี่น้องมักกับเมี่ยนม้วนพันไปนำกันได้เบิดเลยนะคะพี่น้อง ส่วนข้าวปุ้นนี่ค่ะ เส้นน้อยๆ หนูซื้อมาค่ะ พันกับผักกาดขาวค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ผักกาดขาวอ่อนๆ ค่ะ เอาปลาใส่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวปุ้นใส่ ตักน้ำจิ้มถั่วลิสงหนูใส่เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย รับรองว่าแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ บ้านๆ สำหรับผู้แสบผู้สาวที่ชอบกินประมาณพันเส้น หรือว่าผู้บ่าวก็ได้ค่ะพี่น้อง บ่อ้วนเนาะค่ะ เมนูนี้สูตรนี้ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ พี่น้อง มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะ พี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวฮ่วมพาเนาะค่ะ ก็บ่มีหยัง มื้อนี้พามาเฮ็ดน้ำจิ้มแป๊ะซะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องอยากเฮ็ดกินสูตรนี้ก็เฮ็ดได้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อย่างอื่นก็บ่มี เดี๋ยวหนูสิพามากินให้เบิ่งจักเคิ่งหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวให้มันหายฮ้อนจักคราวหนึ่ง หนูสิพามากินให้เบิ่งสไตล์การกินของหนูค่ะพี่น้อง กินแป๊ะซะปลาทับทิมค่ะ ขอบคุณหลายๆ มาค่ะ มาแซ่บๆ ด้วยกันค่ะ